มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมอย่างแรกก็คือแป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์จะใช้ตาว่าว ถ้าเกิดว่าใครไม่มีแป้งเค้ก ถามว่าใช้แป้งเค้กแทนได้ไหมนี่แป้งเค้กนะคะ แป้งเค้กนี้จะเป็นตาพัดโบก ใช้ได้เหมือนกัน แต่ texture ต่างกัน ถ้าชอบแบบ original นะคะ กรอบนอกนุ่มใน อันนี้เลยแป้งสาลีอเนกประสงค์ ถ้าอยากได้นุ่มละมุนก็จะเป็นแป้งเค้ก แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ใช้แทนกันได้ ต่อไปจะเป็นเนยนะคะ เนยเจ๊ก็จะใช้เป็นเนยสด ถ้าเกิดว่าใครใช้เนยเค็มไม่ต้องเติมเกลือแล้ว ใครใช้เนยสดรสจืดก็เติมเกลือเพิ่มเข้าไปอีกสักเศษ1/4ช้อนชานะคะ ถ้าใครไม่มีเนยสดถามว่าใช้แบบนี้ได้ไหม แบบนี้จะเป็น butter blend เนี่ยนะคะ butter blend ก็คือจะเป็นเนยผสม ใช้แทนได้เหมือนกัน แต่ไม่ดีเท่าเนยสด คือจริงๆแนะนำให้ใช้เป็นเนยสดดีกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าอันนี้เวลาซื้อถ้ามันเขียนว่า butter blend นี้คือเนยผสม แต่ถ้าเกิดว่ามันเขียนว่า pure butter ก็คือจะเป็นเนยสดนะคะ ต่อไปจะเป็นวิปครีมใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ ถ้าไม่มีใช้นมสดรสจืด หรือว่าใช้นมข้นจืดแทนได้ เราเลือกประยุกต์เอาตามที่เรามีนะคะ น้ำตาลทราย ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำตาลทรายเบเกอรี่หรือน้ำตาลทรายป่นนะคะ น้ำตาลทรายธรรมดาได้เลย ผงฟูค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ ไข่ไก่1ฟอง กลิ่นไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ ถ้าใครจะใส่เพิ่มอยากได้กลิ่นเพิ่มก็ให้ใช้เป็นกลิ่นนี้ดีกว่า เป็นกลิ่นนมเนยครีมแบบนี้ ลูกเกดอันนี้เจแช่น้ำมาแล้วนะคะ เพราะว่ามันแข็ง ถ้าใครใช้ลูกเกดที่มันนิ่มอยู่นะคะ ไม่ต้องแช่น้ำ ถ้ามันแข็งเอาไปแช่น้ำ แต่ถ้ามันแข็งมากเลยก็แช่น้ำอุ่นเอาสัก10นาที ถ้ามันใหญ่ก็สับนะคะ สับให้มันเล็กลง ต่อไปอันนี้จะเป็นตัวกดคุกกี้เจซื้อจากร้านอุปกรณ์เบเกอรี่แถวบ้านนะคะ ตรงนี้100มี5ชิ้น ก็เราก็เลือกเอาขนาดที่เราต้องการ ถามว่าไม่มีทำยังไง ไม่เป็นไรค่ะ ใช้มีดตัด <laughs> ไม่ต้องใช้ที่กดคุกกี้ก็ได้ เอามีดตัด ตัดเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมตามชอบเลยค่ะ นอกจากส่วนผสมตรงนี้มันก็จะมีส่วนที่ทาหน้าขนมนะคะ ทาหน้าขนมเราก็จะใช้ไข่ไก่กับวิปครีม ถ้าใครใช้นมสดก็เป็นไข่ไก่กับนมสด ใครใช้นมข้นจืดก็เป็นไข่ไก่กับนมข้นจืด เราไปดูวิธีทำกันค่ะ เริ่มต้นจากส่วนของแห้งกันก่อนนะคะ อันนี้ส่วนของแห้งก็คือแป้งกับผงฟูจะผสมไปแล้ว คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เทใส่ลงไปเลย นี่จะร่อนหรือไม่ร่อนก็ได้นะคะ คือเราไม่ได้จำเป็นต้องร่อน เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการความฟูอะไร แต่ถ้าเกิดใครอยากร่อน เพราะว่าไม่อยากให้มันมีเศษอะไรสกปรกก็ร่อนได้ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลทราย ใส่แล้วก็คนให้เข้ากัน วิธีทำจะง่ายมาก ต่อไปก็จะเป็นเนย เนยเราจะใช้เนยที่เป็นเนยเย็น เพราะว่าถ้าเนยละลายนะคะ เวลาเราใส่ในเตาอบเนี่ย ตัวคุกกี้มันจะแผ่บานไม่เป็นทรง เราก็เลยใช้เนยที่ยังเย็นอยู่ สับให้เป็นชิ้นเล็กๆ นี่ คลุกให้เข้ากันนะคะ เราจะไม่ได้ใช้มือช่วย แต่ว่าเราจะใช้เครื่องมือช่วย เครื่องมือก็อาจจะเป็นส้อมก็ได้ ที่สับเนยก็ได้ ที่เราไม่ใช้มือช่วยอะค่ะ เพราะว่ามือเราเนี่ย มันจะมีความร้อน มีอุณหภูมิ มันจะทำให้เนยละลายเร็ว เราก็อาจจะใช้เป็นตัวนี้แบบนี้ก็ได้ นี่นะคะ แค่ทำให้เนยมันเข้ากับแป้ง ถ้าใครไม่มีนะคะ ไม่มีที่สับเนย ไม่มีตัวช่วย ใช้ส้อม นี่บี้เอา นี่ ได้ ใช้ช้อนใช้ส้อมบี้ได้เหมือนกัน อย่างนี้นะคะ จนมันเข้ากัน เดี๋ยวเราจะใส่อันนี้นะคะ วิปครีมใส่ไข่ลงไปค่ะ และกลิ่น คนให้เข้ากัน ทยอยใส่นะคะ ยังไม่ต้องใส่เยอะมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะเหลวเกิน ค่อยๆคลุกนะคะ คนจนเข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้มือช่วย แต่เราจะไม่นวดนะคะ เทคนิคมีไม่มาก มีแค่ใช้เนยเย็น แล้วก็เราจะไม่นวด เพราะว่ายิ่งนวดยิ่งแห้ง ยิ่งฝืดคอค่ะ แค่พอเข้ากันพอ เราจะใช้มือช่วยนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ลูกเกด ลงไป ไม่นวดนะคะ แค่ขยำพอ นี่ให้ลูกเกดมันเข้ากัน กดแบบนี้นะคะ พอแล้ว เสร็จแล้วเราจะเอาส่วนผสมไปแช่ตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ทีนี้เรามาแรปมันก่อน เราจะแรปด้วยพลาสติกหรือกระดาษไขที่เป็นกระดาษรองอบ แต่ถ้าไม่มีนะคะ อย่างวันนี้เจแรปพลาสติกหมดเนี่ยจะใช้ ถุงพลาสติกที่เป็นถุงร้อนอย่างนี้นะคะ ตัด ใครไม่มีอะไรเลยใส่กล่องเอาก็ได้ค่ะ ทำให้มันแบนๆเนาะ แล้วก็ใส่กล่องพลาสติกปิดฝา ใส่ตู้เย็น ให้หนาประมาณสักเซนครึ่งถึง2เซนนะคะ ใช้ที่รีดช่วยหน้ามันจะได้เรียบๆ ประมาณนี้แล้วเราเอาไปแช่เย็นกันครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากแช่เย็นแล้วนะคะ เราจะเอาออกมาขึ้นรูปกัน อันนี้จะเป็นแผ่นรอง ใครจะใช้โต๊ะธรรมดาก็ได้ โต๊ะที่สะอาด แล้วเราก็โรยแป้งไปนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้มันติด แป้งก็คือแป้งที่เราใช้อะค่ะ ใครใช้แป้งเค้กก็ใช้แป้งเค้ก ใครใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้เลย เสร็จแล้วนะคะ นี่ที่เราแช่ไว้ ส่วนผสมก็แค่เซ็ตตัวแข็งขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้แข็งมากจนตัดไม่ได้ คือยังนิ่มอยู่แต่เย็นอย่างนี้ ทีนี้เราก็จะใช้อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรากลัวมันติดเนี่ย เราเอาแป้งทารอบๆ โรยไปรอบๆนิดนึง มันจะได้ไม่ติด นะคะ แล้วก็กดลงไป นี่นะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ ก็จะสูงประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้เตี้ยกว่านี้ก็กดแบนกว่านี้ จะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าลูกเกดอะค่ะ มันออกมาข้างนอกเยอะๆอย่างเงี้ย ให้กดมันเข้าไปข้างใน เพราะว่าลูกเกดมันไหม้ง่าย ถ้าอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ยมันจะไหม้ เนาะ กดฝังมันลงไปหน่อย เนื้อมันมาบังนี่ นี่อย่างนี้ค่ะ ทำไปจนครบนะคะ ทำจนหมดเลย ทีนี้ส่วนที่เหลือนะคะ เราก็เอามาผสมกัน พยายามอย่านวดนะคะ แล้วก็กดต่อค่ะ กดต่อไปจนครบ ผสมไข่นะคะ กับนมข้นจืดหรือวิปครีมก็ได้ ผสมให้เข้ากัน เดี๋ยวเราจะมาทาหน้ากันนะคะ ทาบางๆนะคะ แปรงนะคะ ใครไม่มีก็ใช้ช้อนได้ ใช้ช้อนทา แบบนี้ อย่างนี้เลยนะคะ ทาให้ครบทุกอันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเข้าอบกันค่ะ